ครับ คือปู่พญาครุฑปรเมศวรมหาราชเปิดขุมทรัพย์นะครับเด้อ แห่งวัดหายโศก ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อ ผู้คนหลั่งไหลมาทั่วทุกสารทิศมากราบไหว้ปู่ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของและครอบครัว การงานค้าขาย เลื่อนขั้นเลื่อนอำนาจ ด้วยบุญญาบารมีของปู่ ปกปักรักษาทุกผู้ทุกคน ในเรื่องการงานก็เด่นนะครับเด้อ มาได้ครับ ขอได้ไหว้รับปู่เพิ่นให้ ขอได้ อันนี้ก็จะได้เอาเลขธูปไปฝากพี่น้อง ครับเด้อ นี่ครับ บริเวณวัดเพิ่น นี่ครับ เทพพญาท้าวสุตี โบสถ์มหาอุดเพิ่นนะครับเด้อ โบสถ์มหาอุด ไหว้ปู่นำกันนะครับ สาธุนะครับเด้อ